สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่งเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเนาะเราก็จะมาต่อกันในเรื่องของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอวกาศนะคะนักเรียนซึ่งเมื่อวานนะคะไม่ใช่เมื่อวานเนาะชั่วโมงที่แล้วนะคะนักเรียนเนาะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอวกาศนะคะบนโลกของเราไปแล้ว เกี่ยวกับในเรื่องของกล้องโทรทัศน์นะคะนักเรียนจรวดแล้วก็ดาวเทียมใช่ไหมคะนักเรียนวันนี้นะคะนักเรียนยังมีเทคโนโลยีอวกาศที่เหลืออยู่นะคะที่เราควรที่จะศึกษาไว้นะคะนักเรียนอย่างที่ครูเคยบอกเนาะว่าถ้านักเรียนเจอข้อสอบเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมันมีสองอย่างก็คือรู้กับไม่รู้ ถ้ารู้นักเรียนก็จะทำข้อสอบได้นะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราควรจะศึกษาค้นคว้านะคะนักเรียนแล้วก็ หาข้อมูลนะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะมีความรู้เพิ่มขึ้นนะคะนักเรียนอ่ะไปดูกันในเรื่องของยานอวกาศนะนะคะนักเรียนยานอวกาศนะคะยานอวกาศเนี่ยนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจโลกนะคะหรือเดินทางไปยังนอกโลกดาวเคราะห์อื่นๆนะคะนักเรียนยานอวกาศเนี่ยมีสองประเภทนะคะนักเรียนคือยานอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมนะคะนั่นก็คือมีมนุษย์ขึ้นไปด้วยนะคะทำการควบคุมวงจรควบคุมอ่าเรียกว่าบังคับเนาะมีมนุษย์บังคับนะคะนักเรียนและก็เป็นยานอวกาศนะคะนักเรียนที่ไม่มีมนุษย์ควบคุมอยู่นะคะไม่มีมนุษย์ขึ้นไปด้วยนะคะอ่ะวันนี้เนี่ยคุณครูก็ได้มียานอวกาศนะคะนักเรียนที่น่าสนใจนะคะที่เคยไปปฏิบัติภารกิจเนี่ยเนาะมาให้นักเรียนดูกันนะคะอ่ะมีอะไรบ้างเนาะ อันแรกค่ะนักเรียนค่ะอ่าอันนี้เป็นยานอพอลโลนะคะโด่งดังมากนะคะยานตัวนี้นักเรียนรู้จักไหมคะอพอลโลรู้จักไหมคะอพอลโลสิบเอ็ด รู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักครับไม่รู้จักครับ
อ่า รู้จักนะคะนักเรียนเนาะหลายคนรู้จัก
ดังมากเลยยัน
ยานอพอลโลนะคะนักเรียนเนาะบ้างก็บอกว่าอพอลโลกับปฏิบัติการลวงโลกนะคะนักเรียนอันนี้จริงหรือเท็จอย่างไรเนี่ยครูอยากให้นักเรียนลองไปติดตามไปหาอ่านดูนะคะนักเรียนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนสมัยที่ครูเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยนะคะไม่มีอินเทอร์เน็ตโลกกว้างแบบนี้ครูต้องอ่านจากห้องสมุดเอานะคะนักเรียนเนาะยานอพอลโลสิบเอ็ดเนี่ยนะคะนักเรียนอ่าเป็นยานอวกาศนะคะที่ลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกนะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะเมื่อในปีคริสตศักราช
ร้อยสิบชั่วโมง
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะคะนักเรียน หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบเก้า ก็หลายหลายร้อยปีใช่ไหมนักเรียนนะคะหลายร้อยปีแล้วเนาะนักเรียนนะคะภายใต้การนำของนีลอาร์มสตรองนะคะนักเรียนนีลอาร์มสตรองเนาะนักเรียนอันนี้ก็ชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ใช่ไหมคะนักเรียนอ่านะคะอันนี้เนาะนักเรียนหลายๆคนเนี่ยรู้จักนะคะนักเรียนภาพเนี่ยที่คุณครูเอามาคุณครูก็พยายามนะคะไปหารูปที่มันชัดๆนะคะนักเรียนมากที่สุดนะคะเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเมื่อก่อนเนี่ยนะคะนักเรียนภาพธงภาพถ่ายเนาะนักเรียนมันก็ยังไม่ค่อยมีความละเอียดเหมือนกับในปัจจุบันนะคะดังนั้นเนี่ยครูก็พยายามเหลือเกินนะคะที่จะนำเอารูปที่มันชัดเจนมาให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนอ่ะภายใต้ภายใต้การนำของนีลอาร์มสตรองนะคะนักเรียนแล้วก็ลูกเรืออีกสองคนนะคะรวมทั้งหมดขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์สามคนนะคะนักเรียนอ่าประกอบไปด้วยเอ็ดวิกบันนะคะนักเรียนและก็ไมเคิลคอลลินนะคะนักเรียนเนาะในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะนักเรียนเนาะหลังจากออกเดินทางจากโลกเนี่ยไปได้นะคะเกือบหนึ่งร้อยสิบชั่วโมงอ่าเดี๋ยวขอลองคำนวณดูก่อนหนึ่งร้อยสิบชั่วโมงนะคะนักเรียนเป็นเวลากี่วัน เป็นเวลานะคะสี่วันครึ่งนักเรียนหาเดินทางไปบนดวงจันทร์นี่นะใช้เวลาประมาณสี่วันครึ่งนะคะนักเรียนเนาะอ่ะนักบินอวกาศนะคะนีลอาร์มสตรองเนี่ยก็ได้คนแรกนะคะนักเรียนเนาะเป็นผู้นำนะคะในการไปครั้งนี้ก็ได้เป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ลงเหยียบบนพื้นผิวของดวงจันทร์นะคะแล้วก็ต่อมาก็เพื่อนอีกสองคนก็ลงไปเหยียบด้วยกันนะคะนักเรียนเนาะอันนี้คือเป็นปฏิบัติการนะคะของยานอพอลโล สิบเอ็ด แต่นะนักเรียนเนาะบ้างก็มีข้อถกเถียงค่ะลูกมีข้อถกเถียงว่านะคะปฏิบัติการอพอลโลเนี่ยเป็นปฏิบัติการลวงโลกที่ปฏิบัติในห้องเอ่อเขาเรียกว่าถ่ายทำในสตูดิโอก็คือไม่ได้ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์จริงๆเนื่องจากว่านะคะนักเรียนหนังสือที่คุณครูเคยอ่านเนี่ยมันมีข้อพิพาทหลายหลายข้อพิพาทอย่างเช่นเอ่อ เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะธงอะค่ะธงนักเรียนดูภาพธงตรงมุมขวา ธงมันสะบัดอะนักเรียนมันเหมือนมันมีลมซึ่งตามทฤษฎีเนาะที่เราเรียนมาบอกว่านอกโลกเนี่ยนะคะนักเรียนมันมีสภาพเป็นสุญญากาศอ่ะอะไรแบบนี้นะคะนักเรียนแล้วก็เอ่อหลายๆอย่างค่ะนักเรียนหลายๆอย่างก็นะคะหนึ่งในนั้นก็อย่างเช่น ตรงที่หน้ากากอะค่ะนักเรียนหน้ากากของชุดนักบินอวกาศเนาะนักเรียนมันเป็นกระจกใช่ไหมนักเรียนแล้วทีเนี้ยมันสะท้อนมันสะท้อนภาพไงนักเรียนอ่ะมันสะท้อนภาพนะคะนักเรียนอ่าเหมือนเราไปยืนเราไปยืนหน้ากระจกใช่ไหมนักเรียนมันก็สะท้อนภาพนะคะหรือเวลาเราถ่ายรูปหน้ากระจกอย่างเงี้ยแล้วจะสะท้อนคนถ่ายอ่ะก็ประมาณนั้นนะคะกระจกนั้นอ่ะกระจกที่ ตรงหน้าของชุดนักบินอวกาศเขาก็ซูมภาพว่าเอ๊ะมันเหมือนเป็นเหมือนในสตูดิโอเหมือนเป็นการจัดฉากนะอะไรต่างๆแบบนี้นะนักเรียนลองไปหาอ่านดูนะคะสนุกดีนะคะอ่ะอันนี้เป็นอพอลโลเนาะนักเรียนต่อไปค่ะนักเรียนค่ะ อันนี้เป็นยานอวกาศ Voyager นะคะนักเรียน Voyager เนาะนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยยานอวกาศนะคะนักเรียนมันก็จะมีหลายหลายเวอร์ชันนะคะนักเรียนมีหลายเวอร์ชันนะคะมีแบบเป็นตระกูลนะคะมีพี่มีน้องของมันอยู่นะคะนักเรียนนะคะ Voyager หนึ่ง Voyager สองอ่าอะไรแบบนี้นะคะอย่างเช่น Voyager เนี่ยก็มีแฝดนะคะนักเรียนเนาะเป็นแฝดของเขาก็เป็น Voyager สองนะคะอันนี้ Voyager หนึ่งอันนี้ Voyager สองเนาะนักเรียนขึ้นไปทำภารกิจพร้อมกันในปีคริสตศักราชนะคะหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนาะนักเรียนอย่างที่เราได้รู้กันว่ามนุษย์เนี่ยนะคะนักเรียนพยายามที่จะไปนะคะส่งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นยานอวกาศหุ่นยนต์อวกาศหรือแม้กระทั่งมนุษย์อวกาศเนี่ยนะคะนักเรียนขึ้นไปสำรวจบนดาวเคราะห์อื่นๆโดยเฉพาะดาวอังคารแล้วก็ดวงจันทร์นะคะนักเรียนโดยเฉพาะดาวอังคารเนี่ยว่าเอ๊ะ มันมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่อาศัยอยู่บนดวง บนดาวอังคารหรือเปล่านะคะอย่างที่เรารู้จักกันในชื่อของมนุษย์ต่างดาวนะคะนักเรียนแต่ตอนนี้เนี่ยแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะคะนักเรียนองค์กรไหนออกมายืนยันว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีจริงๆนะคะนักเรียนมีจริงๆเนาะนักเรียนอ่ะโอเคนะคะนักเรียนเนาะอันนี้ค่ะอ่า Voyager หนึ่งเนี่ยใช้ในการสำรวจชั้นบรรยากาศสนามแม่เหล็กนะคะดวงจันทร์และวงแหวนของดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์นะคะนักเรียนสำรวจวงแหวนนะคะวงแหวนของดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะนักเรียนเป็นก้อนน้ำแข็งที่มีฝุ่นนะคะนักเรียนติดอยู่ดังนั้นเนี่ยเราดูไกลๆมันจึงมีความระยิบระยับนะคะเราก็เข้าใจว่าวงแหวนเหล่านั้นเนี่ยมันมีความสวยงามนะคะส่วนลำที่สองค่ะ Voyager สองนะคะนักเรียนเนาะเพิ่มระยะการเดินทางไปอีกนะคะนักเรียนอันนี้เก็บข้อมูลของดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสรวมไปถึงดาวเนปจูนที่อยู่ไกลที่สุดด้วยนะคะนักเรียนดาวพลูโตเราตัดออกจากวงโคจรไปเรียบร้อยนะคะนักเรียน Voyager นะคะนักเรียนเป็นยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์ควบคุมนะไม่มีมนุษย์ควบคุมแตกต่างจากอพอลโลเมื่อกี้นะคะนักเรียนเนาะโอเคนะคะ ต่อไปค่ะลูกยานไวกิ้งอ่า เมื่อวานมีสุนัขชื่อไลกาวันนี้มียานไวกิ้งนะคะนักเรียนอ่ายานอวกาศที่คุณครูเอามาให้ดูเนี่ยนะคะชื่อจะคุ้นๆเพราะเราเจอในข้อสอบค่ะเพราะเราเจอในข้อสอบนักเรียนค่ะนะคะอันนี้คือหน้าตาของยานไวกิ้งนะคะนักเรียนยานไวกิ้งเนาะอ่าซึ่งนาซานะคะก็ได้ส่งยานไวกิ้งหนึ่งไปสำรวจดาวอังคารเห็นไหมนักเรียนเราพยายามจะเจาะดาวอังคารให้ได้นะคะนักเรียนเมื่อเดือนสิงหาคมค่ะปีคริสตศักราชหนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะนักเรียนได้ข้อมูลเกี่ยวกับดาวอังคารมามากมายเลยนะคะไวกิ้งเนี่ยถือว่าเป็นยานอวกาศนะคะนักเรียนเนาะลำแรกๆเลยที่เข้าไปถึงดาวอังคารนะคะนักเรียนแต่อย่างที่ครูบอกนะคะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเทคโนโลยีของการถ่ายภาพนะคะนักเรียนเนาะกล้องที่นำติดไปด้วยเนี่ยนะคะมันยังไม่มีความละเอียดมากพอเหมือนกับปัจจุบันนะคะนักเรียนเนาะก็เก็บภาพมาปุ๊บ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 รวมมาได้ ห้าหมื่น กว่าภาพนะคะแล้วก็มาเลือกเอาเองว่ารูปไหนใช้ได้เหมือนเราถ่ายรูปใช่ไหมนักเรียนหนึ่งร้อยรูปดีรูปเดียวก็ประมาณนั้นนะคะนะคะนักเรียนก็ประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็คือเป็นภารกิจของยานไวกิ้งนะคะนักเรียนไวกิ้งอ่าสำรวจดาวอังคารอ่ะเจ้าตัวนี้ค่ะนักเรียนค่ะ ยาน Mars Exploration Rover นะคะนักเรียน อ่ะอันนี้เป็นตัวล่าสุดนะนักเรียนไม่ไม่ใช่ล่าสุดนะคะนักเรียนถือว่าเป็นตัวอ่ะเรียกว่าเป็นตัวล่าสุดที่มีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดแล้วกันนะคะนักเรียนเนาะหรือสั้นๆชื่อสั้นๆว่ายานสปิริตนะคะนักเรียนยานสปิริตนะคะอันนี้ไปดาวอังคารเมื่อปีคริสตศักราชสองพันสี่ตอนนี้สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะนักเรียนก็ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะคะนักเรียนเนาะอันนี้ก็ได้ภาพถ่ายที่ชัดเจนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะนักเรียน ซึ่งอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆนะคะนักเรียนทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่ตัวยานนะคะแต่เอาไปติดตั้งไว้ที่หุ่นยนต์โรเวอร์นะคะนักเรียนนี้คือหุ่นยนต์โรเวอร์ที่นะคะเอาลงไปสำรวจพื้นผิวดาวอังคารนะคะนักเรียนอ่ะส่วนใหญ่เนาะนักเรียนอย่างที่นักเรียนเห็นหน้าตาของไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมนะคะนักเรียนไม่ว่าจะเป็นยานอวกาศนะคะเขาจะติดตั้งโซลาร์เซลล์เสมอนะคะนักเรียนเพราะว่าใช้เป็นแหล่งพลังงานสำรองนะคะใช้เป็นแหล่งพลังงานสำรองเนาะนักเรียนอ่ะเขาก็หานะคะร่องรอยของน้ำบนพื้นผิวของดาวอังคารนะคะแต่น่าเสียดายนะคะนักเรียนเอ่อเพราะว่าเจ้ายานสปิริตนี้เนาะนักเรียนแล้วก็หุ่นยนต์โรเวอร์เนี่ยนะคะนักเรียนก็ได้ขาดการติดต่อไปเมื่อปีคริสตศักราชสองพันสิบนะคะนักเรียนก็หายไปเลยเรียกว่าโหมดลึกลับนะคะอาจจะโดนกระทำจากมนุษย์ต่างดาวนะคะนักเรียน
ใช่เหรอครับ
นะคะนักเรียนต้องลองไปอ่านหนังสือดูนะคะนักเรียนครูก็เคยอ่านนะคะว่าเหมือนกับแบบเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ต้องการสำรวจมนุษย์ที่อยู่ในโลกเหมือนกันอ่ะประมาณนี้เขาก็พยายามเหมือนอยากเข้ามาในโลกนักเรียนเพื่อจับนะคะเพื่อจับมนุษย์นะคะนักเรียนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกเนี่ยไป วิจัยไป
กลับไปทดลอง
อืมประมาณแบบนี้นะคะนักเรียนมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะนักเรียนเราต้องอ่านเราต้องมีเวลานะคะนักเรียนมีเวลาอ่านค้นคว้าข้อมูลยิ่งอ่านยิ่งสนุกอะนักเรียนยิ่งอ่านยิ่งแบบเราอยากเจาะเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆว่าเอ๊ะมันมีอะไรซ่อนอยู่นะคะนักเรียนอ่ะอันนี้ถ้าใครสนใจเนาะเวลาหลังเลิกเรียนนะคะว่างๆนักเรียนก็ลองไปหาข้อมูลเพราะว่าอย่างครูนะนักเรียนเนี่ยครูบอกเนาะเมื่อก่อนครูต้องไปหาอ่านเอาจากห้องสมุดซึ่งภาพถ่ายในหนังสืออย่างเงี้ยนักเรียนแต่นักเรียนมีทั้งอินเทอร์เน็ตนะคะมีหลากหลายแอปพลิเคชันนะคะนักเรียนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายกว่าครูอีกนะคะนักเรียนลองทำดูเนาะ อ่าอันนี้เป็นยานไพโอเนียนะนักเรียนยานไพโอเนียเนาะนักเรียนไพโอเนียสิบและสิบเอ็ดเห็นไหมคะนักเรียนมันก็จะมีพี่น้องนะคะนักเรียนร่วมตระกูลเดียวกันนะคะทำงานเนาะปฏิบัตินะคะภารกิจนะคะต่างๆไปด้วยกันนะคะนักเรียนเพราะอะไรเขาถึงจะต้องสร้างนะคะนักเรียนยานอวกาศแบบว่าหลายๆเวอร์ชันนะคะนักเรียนเพื่อว่าพัฒนานะคะนักเรียนพัฒนาแล้วก็เป็นตัวสำรองเนาะนักเรียนเป็นตัวสำรองอ่ะไพโอเนียสิบและสิบเอ็ดนะคะนักเรียนถูกส่งขึ้นไปเมื่อนะคะปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองและเจ็ดสิบสามตามลำดับเลยนะคะอ่ะอันนี้คือภาพของยานไพโอเนียสิบนะคะที่สามารถถ่ายภาพในระยะใกล้ของดาวพฤหัสนะคะกลับมาได้อย่างชัดเจนนะคะนักเรียนอ่ะนักเรียนจะเห็นว่าเนาะมันจะมีเหมือนแบบว่า เหมือนเอ่อไข่อะค่ะนักเรียนเป็นเหมือนไข่แดงนะคะนักเรียนเนาะตรงนี้ตรงนี้คือพายุนะคะนักเรียนเป็นพายุที่แบบว่ามีกำลังอยู่ตลอดเวลานะคะนักเรียนเป็นเหมือนพายุไต้ฝุ่นนะคะที่มีกำลังแรงสูงอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ดาวพฤหัสนะคะนักเรียนดาวพฤหัสอยู่ไกลมากนะคะนักเรียนเนาะอันนี้ก็เป็นยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์คุมเหมือนกันนะคะนักเรียนส่งมนุษย์ไปก็อันตรายนะคะนักเรียนเพราะว่ากว่าจะเดินทางไปเนี่ยนะคะนักเรียนคือใช้เวลาบางครั้งเนี่ยใช้เวลาเกือบปีนะคะนักเรียนใช้เวลาเกือบปีเพราะว่าระยะทางที่ดาวเคราะห์ต่างๆอยู่ห่างกันออกไปเนี่ยมันไกลมากๆเลยนะคะนักเรียนไกลมากๆเลยและก็ยานไพโอเนียสิบเอ็ดนะคะอันนี้เป็นยานไพโอเนียสิบเอ็ดเนาะนักเรียนส่งไปเก็บภาพของดาวเสาร์นะคะนักเรียนแล้วก็พบว่าบนดาวเสาร์เนี่ยนะคะมี ดวงจันทร์ที่เป็นบริวารนะคะนักเรียนอีกสองดวงเนาะอ่าแล้วก็พบวงแหวนใหม่ของดาวเสาร์ด้วยนะคะนักเรียนอันนี้เขาบอกให้ข้อมูลว่านะคะไพโอเนียสิบเอ็ดเนี่ยเฉียดเข้าใกล้ ดาวเสาร์มากที่สุดระยะห่างเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะเท่านั้นอันนี้นักวิทยาศาสตร์ถือว่าใกล้แล้วนะคะนักเรียนใกล้ถือว่าประสบความสำเร็จอันนี้คือใกล้ละแต่เราต้องแบบชนะสถิติตรงนี้ให้ได้นะคะในอนาคตว่าเราต้องขยับเข้าไปใกล้นะคะกว่านี้อีกเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดนะคะอันนี้เป็น ข้อมูลการปฏิบัติงานของยานไพโอเนียเนาะ ต่อไปค่ะอ่าเจ้าตัวนี้นะคะนักเรียนเจ้าตัวนี้เป็นยานอวกาศนะคะนักเรียนสัญชาติจีนค่ะนักเรียนค่ะส่วนใหญ่ที่เรียนเห็นเมื่อกี้เนาะส่วนใหญ่ที่ผ่านมาจะเป็นของสัญชาติสหรัฐอเมริกาและก็สหภาพโซเวียตโซเวียตก็คือรัสเซียนะคะนักเรียนเขาจะเก่งในเรื่องของอ่าเทคโนโลยีอวกาศอ่ะ เจ้าจีนไม่ยอมค่ะนักเรียนค่ะอันนี้เป็นยานอวกาศสัญชาติจีนชื่อว่าเทียนเวินนะคะนักเรียนเทียนเวินหนึ่งเนาะนักเรียนอ่ะเธอไปดาวอังคารเหรอฉันก็จะไปนะคะนักเรียนเทียนเวินหนึ่งค่ะลงจอดบนดาวอังคารนะคะอ่าเห็นไหมอันนี้เป็นความสำเร็จนะคะของจีนสดสดร้อนร้อนเลยลูกสดสดร้อนร้อนเลยนะคะนักเรียนลงจอดบนดาวอังคารทางตอนใต้ของบริเวณที่ราบกว้างใหญ่หรือที่ราบนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะนักดาราศาสตร์จะเรียกว่าที่ราบยูโทเปียพานิเชียนะคะนักเรียนเมื่อสดๆร้อนๆเลยนะสิบห้าพฤษภาคมนะคะในปีนี้นะคะ
สิบห้าพฤษภาโอ้โห
สิบห้าพฤษภาคมในปีนี้เห็นไหมว่าจีนเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะนอกจากจะผลิตวัคซีนป้องกันโควิดแล้วนะคะนักเรียนยังสามารถผลิตยานอวกาศได้นะคะเห็นไหมว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจหนึ่งนะคะนักเรียนที่มีความเก่งถ้านักเรียนดูในวงการกีฬานะคะนักเรียนก็จะเห็นว่า
บวกไปนิดเดียว
จีนน่ะก็อยู่ลำดับต้นๆนะนักเรียนนะคะกีฬาทุกประเภทอะนะคะนักเรียนเนาะจีนจะอยู่ลำดับต้นๆเนื่องจากว่าประชากรเขาอะมีเยอะนักเรียนเขาแบบว่าอ่าถ้าเป็นแบบคนเหนือจะบอกว่าดูตั้งเลือกคนนักเรียนนะคะสามารถคัดคนที่ดีที่สุดนะคะได้เลยเพราะว่าคนเขาเยอะประชากรเขาเยอะนะคะนักเรียนเนาะอ่ะเผื่อมันออกข้อสอบนะคะเผื่อมันออกข้อสอบเนาะนักเรียนอ่านะคะดูนะคะนักเรียนอ่ะอันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของเจ้าเทียนเว่นหนึ่งนะคะเป็นยานอวกาศสัญชาติจีนเนาะนักเรียนอ่ะ อันนี้เป็นปฏิบัติการนะคะนักเรียนของเทียนเว่นหนึ่งค่ะครูเอาวิดีโอมาให้ดูนะคะ มันเป็นเสียงเสียงเฉยๆนักเรียนนะคะมันเป็นเสียงดนตรีเฉยๆอ่ะ เห็นไหมนักเรียนอ่าลงไปจอดปุ๊บ อ่าดูนะคะอันนี้ก็ เป็นภาพจำลองอ่านี่คือปฏิบัติการเทียนเว่นหนึ่งนะคะนักเรียนอ่าคุณครูก็นำคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้นักเรียนดูเนาะถือว่าเป็นความ เป็นความสำเร็จนะคะนักเรียนของคนจีนทั้งชาติเลยนะคะนักเรียนเห็นว่าเขาไปไกลกว่าเราเยอะนะคะนักเรียนประเทศจีนค่อนข้างที่จะพัฒนาไปไกลมากๆเลยนะคะ อ่าต่อไปค่ะนักเรียนขาต่อไปนะคะเป็นเทคโนโลยีอวกาศเกี่ยวกับหุ่นยนต์สำรวจอวกาศนะคะนักเรียนเนาะหุ่นยนต์เนี่ยนะคะนักเรียนไม่โคจรรอบโลกนะคะนักเรียนเนาะอ่าเขาจะลงไปสำรวจพื้นผิวนะคะนักเรียนส่วนใหญ่จะเป็นพื้นผิวของดวงจันทร์นะคะนักเรียนเนาะอ่าพื้นผิวดาวอื่นนะคะนักเรียนหรือพื้นที่ว่างกลางอวกาศเป็นต้นนะคะแล้วเขาก็จะทำการถ่ายภาพเก็บข้อมูลมานะคะนักเรียนให้มากที่สุดนะคะอันนี้เป็นหุ่นยนต์สำรวจอวกาศนะคะหลายๆภารกิจเนี่ยที่เราไม่สามารถส่งมนุษย์อวกาศลงไปสำรวจได้เนื่องจากความเสี่ยงต่างๆนะคะนักเรียนเนาะอ่าเราเราจึงใช้หุ่นยนต์นี่แหละนะคะนักเรียนทำงานแทนมนุษย์นะคะนักเรียนอ่ะมีอะไรบ้างเราลองไปดูนิดนึงเนาะ อ่ะอันนี้เป็นหุ่นยนต์ตะเวนนะคะเรียกว่าชื่อว่า Perseverance นะคะนักเรียนอ่าดูนะคะนักเรียนหน้าตาของเขานะคะโอ้โห งบประมาณในการสร้างนะคะ สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ นะคะนักเรียน สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์อย่างที่บอกเนาะนักเรียนว่าไอ้เจ้าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะคะทางทางอวกาศเนี่ย มันใช้เงินมหาศาลจริงๆนักเรียนส่งออกไปแล้วมันต้องคุ้มนะคะนักเรียนคุ้มต่อการเก็บภาพคุ้มต่อการทำงานต่างๆไม่ใช่ส่งออกไปแล้วเออไปแล้วนะคะนักเรียนเนี่ยแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องทำให้ดีที่สุดก่อนมั่นใจว่าถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้คุ้มกับค่าเม็ดเงินที่เสียไปนะคะนักเรียนเนาะเขาก็ค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตโบราณนะคะนักเรียนบนดาวอังคารนะคะนักเรียนว่าเอ๊ะดาวอังคารเนี่ยอย่างที่ครูบอกเนาะว่ามนุษย์สงสัยค่ะว่าดาวอังคารเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่เคยอาศัยอยู่หรือตอนนี้อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะอาศัยอยู่นะคะมีแหล่งน้ำหรือเปล่านะคะแหล่งน้ำนั้นเนี่ย มีความเป็นไปได้ไหมที่ยังคงมีสิ่งมีชีวิตใช้งานอยู่อ่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะอ่าอันนี้ค่ะหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะก็ส่งภาพถ่ายมาก่อนสองภาพนะคะนักเรียนในขณะที่มันแตะลงบนพื้นดาวอังคารนะคะนักเรียนพื้นดาวอังคารก็นะคะนักเรียนก็เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนกันนะคะนักเรียนเนาะอืมอันนี้ก็คือเป็นหุ่นยนต์นะคะที่ใช้สำรวจดาวอังคารนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นนะคะ หุ่นยนต์อวกาศสัญชาติจีนอีกแล้วนักเรียนคะยูทูนะคะนักเรียนยูทูนะคะนักเรียนเนาะชื่อจีนเลยนะคะนักเรียน แปลเป็นไทยคือกระต่ายหยกนะคะชื่อสวยงามเนาะนักเรียนขึ้นไปดวงจันทร์ได้สำเร็จนะคะเมื่อกี้ส่งยานอวกาศไปดาวอังคารใช่ไหมตอนนี้ส่งหุ่นยนต์ไปบนดวงจันทร์แล้วนะเห็นไหมว่าจีนน่ะเก่งมากๆเลยนะคะนักเรียนเป็นหุ่นยนต์สีทองด้วยนะนักเรียนเป็นหุ่นยนต์สีทองด้วยนะคะนักเรียนอ่าจีนเนี่ยนะคะนักเรียนเขาบอกมาว่าจีนถือเป็นชาติที่สามนะคะที่สามารถส่งหุ่นยนต์อวกาศขึ้นไปนะคะนักเรียนบนดวงจันทร์ได้สำเร็จนะคะนักเรียนเนาะต่อจากสหรัฐและสหภาพโซเวียตนะคะจะเห็นว่ามันเป็นประเทศมหาอำนาจทั้งนั้นเลยนักเรียนค่ะน้อยหน้ากันไม่ได้นะคะนักเรียนเสียหน้าไม่ได้ค่ะนะคะนักเรียนเธอทำดีฉันต้องดีกว่านะคะนักเรียนเนาะจีนก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พยายามจะเอาชนะประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับโซเวียตนะคะแล้วเขาก็ทำได้จริงๆนะคะนักเรียนเขาก็ทำได้จริงๆนะคะ อ่ะอันนี้เป็น หุ่นยนต์อวกาศนะคะชื่อว่าลูน่านะคะนักเรียนลูน่าเนี่ยเป็นของสหภาพโซเวียตนะคะนักเรียนเนาะอันนี้ก็ลงจอดบนพื้นผิวของดวงจันทร์เหมือนกันนะคะนักเรียนอ่าเขาก็เก็บชิ้นส่วนก้อนหินของดวงจันทร์ลงมาบนโลกเพื่อทำการวิเคราะห์นะคะนักเรียนเนาะอันนี้ก็นักธรณีวิทยาก็ทำงานต่อไปในการวิเคราะห์ก้อนหินนะคะจากดวงจันทร์นั่นเองนะคะอันนี้เป็นลูน่าโรเวอร์ค่ะนักเรียนอ่านะคะเป็นหุ่นยนต์ที่มาในรูปแบบของหุ่นยนต์พลังงานแบตเตอรี่นะคะนักเรียนถูกส่งขึ้นไปพร้อมกับมนุษย์ค่ะเพื่ออ่าไปยังดวงจันทร์นะคะนักเรียนเก็บรายละเอียดต่างๆมายังโลกนะคะนักเรียนเคยขึ้นไปสามครั้งค่ะนักเรียนค่ะลูน่าโรเวอร์นะคะอันนี้เจ๋งมากๆเลยนะคะขึ้นไปพร้อมกับมนุษย์อวกาศด้วยเนาะนักเรียนโอเคนะคะอันนี้เป็นข้อมูลของหุ่นยนต์อวกาศต่างๆนะคะอ่ะนะคะสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะนักเรียนคุณครูก็ได้ให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอวกาศนะคะตอนนี้นะคะถึงเวลาของนักเรียนแล้วที่จะนำเอาความรู้เหล่านั้นนะคะนักเรียนมาทำใบงานออนไลน์ถ้าใครที่ตั้งใจฟังคุณครูตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วนะคะตั้งแต่ต้นชั่วโมงนี้เลยนะคะนักเรียนก็จะสามารถทำใบงานได้ถูกต้องนะคะมีสองตอนนะคะนักเรียนมีสองตอนเนาะ ตอนที่หนึ่งนะคะนักเรียนให้นักเรียนเนี่ย ทำเครื่องหมายถูกผิดนะคะนักเรียน ลงใน ลงไปหน้าข้อความนะคะนักเรียนมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อนะคะอ่านดูก่อนข้อไหนถูกก็ใส่ถูกข้อไหนผิดก็ใส่ผิดนะคะนักเรียนส่วนข้อที่สองเนี่ยนะคะให้นักเรียนทำเครื่องหมายเฉพาะเครื่องหมายถูกนะคะนักเรียนเฉพาะเครื่องหมายถูกเท่านั้นหน้าข้อความที่แสดงถึงเทคโนโลยีอวกาศอ่านดูก่อนนะคะข้อไหนเป็นเทคโนโลยีอวกาศนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปแต่ถ้าข้อไหนไม่ใช่นักเรียนก็ไม่ต้องทำเครื่องหมายอะไรนะคะนักเรียนก็ว่างไว้แบบนั้นนะคะนักเรียนมีอยู่สองตอนนะคะทำให้ถูกต้องนะคะอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นเขียนเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะอ่ะโอเควันนี้ก็ได้ให้ความรู้นักเรียนไปเยอะแล้วนะคะนักเรียนเนาะนักเรียนคนไหนอยากทราบเรื่องราวที่มันลึกซึ้งกว่านี้เนี่ยนักเรียนสนใจนักเรียนก็สามารถที่จะนำชื่อนะคะนักเรียนเนาะนำ เรื่องราวต่างๆเนี่ยไป search ไปค้นหาได้เลยนะคะนักเรียนอ่ะโอเคค่ะตอนนี้ใครมีคำถามที่จะสอบถามคุณครูมีไหมคะมีไหมคะ มีไหมลูก ไม่มีเนาะนักเรียน
ไม่ครับไม่มีครับ
ไม่มีนะคะอ่ะโอเคถ้าไม่มีแล้วนะคะคุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะนักเรียนแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะเดี๋ยวคุณครูส่งใบงานออนไลน์ให้นะคะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ